ต่อไปเนี้ย ลูกแต่งงานไป พ่อต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว พ่อไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม
โอ้พ่อ ถึงดุจดาวจะแต่งงานไปนะ ดุจดาวก็ดูแลพ่อเหมือนเดิมล่ะค่ะ
จำไว้นะลูก ถ้าหนูรักพ่อ อย่าปล่อยให้พ่อหงอยเหงา อย่าปล่อยให้พ่อว้าเหว อย่าปล่อยให้พ่อลอยนวล
พ่ออ่ะบ้าก๊อตอยู่เรื่อย
ดาว
ที่รัก
พ่อสวัสดีครับ
กองไว้ตรงนั้นแหละ
ทราบว่าคุยเรื่องอะไรกันอยู่นะครับ
เรื่องของพ่อลูกเขาคนอื่นอย่าเสือก
พ่ออ่ะอย่าพูดงี้สิคะ พูดอย่างนี้อีกนะ หนูหนีตามผู้ชายไปด้วยไม่รู้นะ
เลือดแม่มันแรงจริงๆ
นั่งก่อนสิคะ
พ่อครับอยากนั่ง
มีอะไรก็ว่ามา
ว่า ผมอยากแต่งงานกับดุจดาวครับ ไปดูฤกษ์มาแล้วมันก็ยังไม่ลงตัวสักทีเพราะว่าฤกษ์ไหนดีอะครับ
เลิกกับลูกสาวกูดีที่สุด
พ่ออะ พูดอย่างนี้ได้ไงคะ
<laughs> พ่อล้อเล่นเหรอลูกเอ้ย พ่อไปดูฤกษ์กับพระมาแล้ว ท่านบอกว่าสิ้นเดือนเนี้ย ฤกษ์ยังไม่ดีเท่าไหร่ มันเป็นอัปมงคล อัปปีศรีกบาล เสนียดจันไร ล่นมาจากวันที่สิบเจ็ด สิบแปด แต่ทางที่ดีนะ แต่งกันที่หน้าดีที่สุด
แล้วแต่คุณพ่อเลยครับผมสะดวกตลอดเวลาครับพ่อครับใจผมนะครับอยากจะแต่งวันนี้ด้วยซ้ำไปครับผม
มึงกำหนัดมาจากไหนเนี่ยฮะ
ลูกกำนันครับ
ไอ้บ้ากาม
บ้าสอนราม
เฮี้ยนกระหือรือเหลือเกินนะมึงเนี่ย ฮะ ไหนบอกเอานาฬิกาพ่อไปซ่อมไง
นาฬิกาพ่อเป็นอะไรครับ
นาฬิกาตาย
ไม่เอาไว้วัดแล้วครับ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะเว้ย
พ่อคะใจเย็นๆ
ดูให้ดีนะลูกนะว่าถ่านมันหมดหรือเปล่าหรือว่าเข็มมันเป็นอะไร
เดี๋ยวดูให้นะคะ
ร้อน
ที่รัก เขาเอานาฬิกาพ่อไปซ่อมก่อนนะ
เร่งจำให้ดีนะไอ้อัปลักษณ์
หนุ่มนักรักครับ
มึงอย่าทำให้ลูกสาวกูร้องไห้นะ ถ้าลูกสาวกูร้องไห้เมื่อไหร่มึงโดนแน่
พ่อครับ ผมพูดตรงนี้เลยนะครับ ผมรักดุจดาว รักมากที่สุด ผมไม่มีวันที่จะทำให้คนที่ผมรักอะเสียน้ำตาเพราะผมนะครับ
นั่นไงพูดแมบแมบลูกกูร้องหมุบหมุบ ไหนบอกจะไม่ทำให้ลูกสาวข้าเสียใจไง
พ่อ เงียบเงียบเงียบจะเหรอพ่อ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง right comedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า